จะทำอะไรก็ทำด้วยกัน ไม่ใจก็แค่หันมา ถ้าวันไหนที่เราต้องห่างไกลแค่ไหนก็จะไปหาแค่อยู่ข้างๆกันตรงนี้ไม่ไปไหนไกลแค่อยู่ใกล้ๆกันก็พอฉันไม่ขออะไร แค่มองตาก็เข้าใจ ไปก็คงไม่พอให้ไปแล้วไม่ต้องทอน ถึงจะน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละคำว่าเพื่อนที่มันเลิกกันไม่ได้แค่อยู่ด้วยกันยังไงฉันก็ไม่กลัว แค่เป็นเธอก็แค่เป็นเธอจะไปที่ไหนไปกัน Hey Yeah Round the world แค่ไม่เคยจะได้พูดแล้ววันนี้โคตรดีใจที่ยังได้มายืนดูจะให้ผู้น้ำลุยไฟเรามีกันเหมือนจะมาแค่แกก็คงไม่ได้ โอ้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 เพื่อนไม่มีวันจบแค่อยู่ข้างๆกันตรงนี้ไม่ไปไหนไกลแค่อยู่ใกล้ๆกันก็พอฉันไม่ขออะไร โอ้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  ขอแค่มองตาก็เข้าใจ ไป Yeah hey ตลอดไปก็คงไม่พอให้ไปแล้วไม่ต้องทอน ถึงจะน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละคำว่าเพื่อนที่มันเลิกกันไม่ได้แค่อยู่ด้วยกันยังไงฉันก็ไม่กลัว แค่เป็นเธอก็แค่เป็นเธอจะไปที่ไหนไปกัน Hey เฮ้ยสอนเต้นหน่อยดิ อุ้ย ตลอดไปก็คงไม่พอให้ไปแล้วไม่ต้องทอน ถึงจะน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละคำว่าเพื่อนที่มันเลิกกันไม่ได้แค่อยู่ด้วยกันยังไงฉันก็ไม่กลัว แค่เป็นเธอก็แค่เป็นเธอจะไปที่ไหนไปกัน Hey โอ้โอ้นี่แหละคำว่าเพื่อนที่มันเลิกกันไม่ได้ อยู่ด้วยกัน ยังไง ฉันก็ไม่กลัว แค่เป็นเธอก็แค่เป็นเธอจะไปที่ไหนไปกัน Hey
ว่าไง ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาหากันวันนี้นะครับขอบคุณจริงๆนะครับ
ขอบคุณที่มาวันนี้มากเลยนะครับ นี่แหละคำว่าเพื่อนที่มันเลิกกันไม่ได้ ขอบคุณครับ มาดูกันต่อไปเรื่อยๆได้ไหม มาหากันตลอดเลยได้ไหม
อะไรนะ ซีซั่นสองซะด้วย อ่า
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้คือตอนนี้
อ่า
Pit Babe The Series เหลือแค่ สอง ตอนแล้ว
อ่า
แล้วก็กำลังเข้มข้นเลยแล้วบอกเลยว่า อี พี สิบสาม เนี่ย พีคแน่นอนนะครับเป็นอะไรที่พีคมากๆ
ใช่
แล้วก็ใครที่กดบัตรได้นะ อันนี้ไม่ได้ตอกย้ำนะ ใครที่กดบัตรได้ก็
ไม่ได้ตอกย้ำเท่ากับ ถึงถึงถึงคนที่จะพลาด Final Episode ไปนะครับ แต่หลัง Final Episode เนี่ยก็พีคเหมือนกันแน่นอนครับ
เออ พีคเหมือนกั น
เอ
แต่แต่บ๊ายบาย
อ บ๊ายบาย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 ทุกคนขอบคุณนะครับที่มาเจอกัน
บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณมากๆนะ